อ๋อ ทำสองถาด คือฝีมือคุณสามีนางเตรียมอาหารให้นะจ๊ะ นี่มันนี้ที่เราไปกินคาสิโนเนาะ นี่ น่ากินมากค่ะ กิน Pizza กันนะคะทุกคน
Attention, Nono, pète.
เหรอ คือเขาบอกว่ามันเผ็ด แต่มันไม่เผ็ดของไทยอ่ะบิลลี่ ฝรั่งบอกระวังนะ มันเผ็ดมากเลยนะ อืม อร่อย หอม อืม หอม บิลลี่เอาไอ้โหระพาที่ปลูกระเบียงมาใส่หอมเลย อืม
อืม
เผ็ดนิดหนึ่งนะ แต่ว่ามันเงี้ยอร่อย อืม โหระพาที่ปลูกเองอ่ะ เออยูฉลาดเนาะ กินไม่หมดนะจ๊ะ คือชอบอันนี้ไง คือนึกว่ามีไอ้ ซูซิสน่ะ
อืม
มาซื้ออะไรแบบนี้บิลลี่จริงๆ คือชี้ให้เอา Pizza อีกแบบหนึ่งซื้ออีกแบบหนึ่ง เบื่อเนี่ย ต้องกินนะ อืม ฝรั่งอ่ะ กิน Pizza เป็นถาดๆ เรากินสองชิ้นก็อิ่มแล้ว เนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี